ก็สวัสดีนะคะ เสียสันพามาทำอะไรไม่รู้นะคะนี่ ขี่รถเข้ามากลางทุ่งนาไม่รู้พามาดูอะไรนะคะ โอ้คน ผู้ชมเต็มเลยนะคะนี่ มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรกันนะคะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขามีให้ดูเองนะครับ อย่าบอกพ่อตะนะ รถล้มเด้อ มีเบรกไหมล่ะ
เขาทำอะไรกัน
มาลองรถ
อือหือ
แต่ว่าคนยกกันมาเยอะก็
อันนี้ก็เสียงท่อช่างตะนะคะ เพราะว่าเป็นรถของช่างตะนะคะ ปกติมันจะเป็น ช่วง ช่วงศึกควายเหล็กนะคะ พอดีโควิดระบาดนะคะศึกควายเหล็กก็ ต้องพักไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจัดนี่ ห้ามคนน้อยนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะ ทุกครั้งนะคะ ที่มีการจัดศึกควายเหล็กนะคะ สามคันนะคะ อันนี้ของช่างตะนะคะ ปกติเขาแข่งเหรอ เขาเคยลงแข่งเหรอ
ฮะ
อ๋อ
เคยแข่งกับทีมน้องหมิว
อ๋อ ช่างตาเขาเคยแข่งกับ
โอ้
เคยลงแข่งกับทีมน้องหมิวนะคะ
โอ้สยามออกตัว
ไปแล้ว โอ้ กระโดด โอ้ ตั้งแถวใหม่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ
มาแล้วรถของคนบ้านนะครับ
ช่างตาอยู่ริมสุดนี้นะคะ เสียงเซสันบอกสยามแรงนะคะ เราก็ไม่รู้นะ อันไหน รู้จักโครงนะคะ แต่ว่าเครื่องไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ โอ้ อ๋อ อันนี้ของช่างตานะคะ โอ้ อันนี้ล้อใหญ่นะคะ ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะคะ โอ้ สยามแรงจริงๆนะคะ สยามแรงแดดก็แรงนะคะ โอ้โห แดดยอมแดด ช่างตาเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า น้ำโด่งเลยนะคะ โอ้ โอ้นี่ ไม่ อันนี้จี้กันมาตลอดเลยนะคะ โอ้ ช่างตาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะ เครื่อง เคยอยู่ทีมน้องหมิวนะคะ ช่างตะ เอาใหม่นะคะ ตั้งกันใหม่นะคะ โอ้ ช่างตากระโดดนะคะ ออกตัว สยามกินเหมือนเดิมนะคะ สยามจี้ไปแล้วนะคะ หนีสยามไม่ได้กันนะคะ สยามแรง อ๋อ ตั้งใหม่นะคะ มาต่อ อ๋อ ล้อคันนี้นะคะ
ไอพีเอปล่อยตัว ไอพีเอเป็นกรรมการนะครับ ไอพีเอเป็นกรรมการ
โอ้วิบากมาแล้ว
เฮ้ยวิบากมาแล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เอาวิบากแล้วมาแข่งด้วย
ไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวอะ น้องบอกไม่ไหวอะแต่ว่าพี่กวักมือเรียกอย่างเดียวนะคะ เชียร์ใหญ่เลยนะคะ มีแต่คนเชียร์นะคะ น้องบอกว่าไม่ไหวนะคะ มีแต่คนเชียร์นะคะ พี่กวักมือเรียกนะคะ น้องบอกไม่ไหวนะคะ เสสันบิ้วใหญ่นะคะ เสสัน โอ้ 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 โอ้ไปแล้วนะคะ ให้น้องทำอะไรนะ เต็มหัวเลยนะคะ แหมเสียสัน ให้น้องลงไปทำอะไร วงแตก เออ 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 ให้น้องทำไปทั่วนะคะ น้องก็บ้าจี้นะน้องก็ทำด้วย โคลนเลอะเต็มหัวเลยนะคะ <laughs> เออ ก็ยังพยายามยุให้น้องทำกันนะคะ รู้ว่ามันไม่ได้นะคะ ก็ทำกันไปทั่วนะคะ เปื้อนหมดเลยนะคะ ดูโคลนเต็มหัวเลยนะคะ <laughs> โคลนเต็มหัวแล้วนะคะ เอาแล้ว <laughs> น่าจะน้ำเข้าท่อไปแล้วนะคะ โอ้ช่างตะ อ้าวเอาขึ้นยังไงทีนี้
ไปไม่ได้แล้วค่ะ
เห็นขึ้นแล้วครับทีนี้ โอ้นี่ตัวแรงตัวแรง นี่ตัวแรงของแท้นะคะ แหม
รถวิบากลอยแรงไปแล้วค่ะ
ตัวแรงนะคะ แรงจริงนะคะของเขา อันนี้ช่างตานะคะ แต่ท่อเขาลั่นจริงๆนะคะ อันนั้นคนขับมอไซค์นั่นน้องช่างตานะคะ <laughs> นะน่าจะ แข่งกันใหม่นะคะ โอ้สยามออกตัวก่อนนะคะอ๋อนั่นก็สยามนะคะ โอ้ ไอเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะยังมีคันที่แรงกว่านะคะ อ๋อไม่กินเอาทิ้งอันนี้ก็ทิ้งเหมือนกันนะคะทิ้งห่างเหมือนกันนะคะ ส่วน น้องก็ยังขึ้นไม่ได้นะคะรถสตาร์ทไม่ติดนะคะ เสียสัน ลงไปไม่รู้พูดอะไรกับน้องนะคะน้องขี่รถลงไปเลยนะคะ อ้าวติดนะคะโอ้ เอาแล้วนะคะรถแข่งก็จะปล่อยนะคะ โอ้ แต่ โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ ทำอะไรน้องเนี่ย <laughs> อ๋อขึ้นไม่ได้ ต้องยกนะคะต้องช่วยยกนะคะ เจ้าของไม่ทำอะไรน้องนะ ไม่ช่วยน้องเอาขึ้นเลยบอกให้น้องลงไปอ่ะ
ทรมานน้องได้
<laughs> โอ้โห เลอะหมดเลยนะคะ
นะครับผม เอามาม่ากินเลยผมกินจนหัวหยองหมดละ
<laughs>
โอ้ยยกล้อแล้ว
ระวัง
ขาเกียร์
ต้องยกนะคะ
เดี๋ยวจับหน้าไว้ เนี่ยวันวันไม่ทำงาน
<laughs>
เรื่องในเราอ่ะขาเกียร์ขาเกียร์ระวังท่อดาด
อะไรคือท่อฐาน <laughs>
ร้านอยู่
มันต้องดาดได้อยู่เดี๋ยวหน้าสภาพนี้น่ะ
อันนี้พี่นะคะ
ช่างตานะคะ พี่น้องช่างตาค่ะ
<laughs> ช่างตายิ้มนะคะ โอ้ติดแล้วนะคะ โอ้หมดแรงโอ้ <laughs> ก็นี่นะคะ ถือว่าเป็นแบบกิจกรรมนะคะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ถ้ามีย่ำนาก็ ย่ำนะคะ แล้วก็ ถ้าเจ้าของนาไหนแบบรู้สนิทกันอย่างนี้นะคะ ก็ ใครอยากลองเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าสนิทกันก็เอามาลองได้นะคะ <laughs> ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่ถ้าเป็น บรรยากาศในศึกควายเหล็กนะคะ มันจะยิ่งกว่านี้อีกนะคะเอายกล้อนะคะอันนี้เจสันบอกให้ยกล้อให้ดูนะคะ <laughs> นี่นะคะ ยกล้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบเขาแบบอันนั้นเขาก็ยกได้นะคะ เดี๋ยววันหลังบอกให้พี่เอยกให้ดูนะคะ พี่เอก็บอกว่าพี่เอยกได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ชำนาญแล้วนะคะชำนาญก็ยกได้นะคะ นี่ค่ะ พวกอันนี้ก็ชอบใหญ่นะคะ เก่งนานก็ไม่ไหวนะคะ ปวดแขนนะคะ <laughs> อะไรพี่เอนะคะ ไล่พี่เอนะคะ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้นี่ถือว่ายกสูงมากเลยนะคะนี่ โอ้โห เป็นความสามารถนะคะ สามารถเฉพาะตัวนะคะ ทั้งความสามารถแล้วก็ความชำนาญนะคะ เพราะว่าต้องแบบมีความชำนาญมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดนิดนึงเนี่ยก็คือ ไปนะคะ เก่งมากเลยนะคะ วันนี้พามาเปิดหูเปิดตานะคะ พอแล้วมั้ง <laughs> แต่ให้เก่งมากๆก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> ชอบใจใหญ่เลยนะคะเสสัน ก็โอเคนะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาออกมาข้างนอกบ้างนะคะ ก็ วิดีโอชุดนี้นะคะ ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ